เนี่ยก็ขอเปิดศูนย์ความเป็นเลิศด้านดินเค็ม สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตห้านะคะ ที่รับเป็นเจ้าภาพใหญ่ ในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์แห่งนี้ ซึ่งก็เป็นศูนย์ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะที่มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตห้า มาเป็นเจ้าภาพ สนับสนุนในเรื่องของการจัดทำศูนย์ เรื่องดินเค็ม นะคะ แล้วเราได้รับการประสานกับทาง เอฟ เอ โอ ด้วยว่า เอ่ออยากจะให้กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยประเทศไทยนะคะเราทำฐานข้อมูลในเรื่องของดิน แล้วก็โอเวอร์เลย์ด้วยพื้นที่ดินเค็ม นะคะ ดิฉันคิดว่าศูนย์แห่งนี้ก็เป็น ศูนย์หลัก ในเรื่องของการทำข้อมูลสนับสนุน อันนี้คือในระดับของภูมิภาคเอเชียนะคะ ซึ่งจะไปสนับสนุนในระดับโลกด้วยก็คือ global ก็คือ จี เอส พี ต่อไปนะคะค่ะ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านดินเค็ม กรมพัฒนาที่ดิน พิชิตดินเค็ม เติมเต็มผลผลิต สร้างชีวิตเกษตรกร เย้